สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเพื่อนๆ FC ที่น่ารักนะคะพี่ๆ ป้าๆอาน้องๆนุ่งๆด้วยทุกคู่ทุกคนนะคะเพื่อนๆจ้า FC ที่น่ารักนะคะวันนี้เราก็จะมาสรุปฮานอยของวันที่13กันเนาะ ก่อนจะไปนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ นะคะ <laughs> มาฟังคำเตือนกับพี่ใจเนาะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ18ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงและฝึกสมองนะคะเพื่อนๆจ๋า ฝึกสมองคิดตัวเลขนะคะ ก็โอเคนะคะวันนี้วันที่13พี่ใจก็ให้เด่น6 8แล้วก็7เนาะ แล้วก็เราก็มาดูผลสรุปนะคะเพื่อนๆผลสรุปของเฉพาะกิจเนาะ เฉพาะกิจก็ คือของพี่ใจนี่ถ้าเกิดว่าใครเป็น FC เก่าหรือสังเกตนะถ้าสังเกตดูนะคะ พี่ใจจะแยกตัวเด่นแต่ละรอบแล้วก็จะ ให้เปรียบเทียบกับเด่น3นอยนะเพื่อนๆนะ บางทีมันจะไม่ตรงใน3นอยนะคะแต่ว่าเราก็เอาไปจับคู่ได้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆใครจับจุดได้นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ทุกรอบเลยจะได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะพี่ใจก็ จะบอกว่าออก5 4 6 8 7นะคะเพื่อนๆพิเศษนะคะรอบพิเศษก็ออก0 2 0 2 5นะคะ รอบปกติก็5 4 8 2 7เนาะ VIP นะคะ VIP ก็8 8 5 9 8วันนี้8ทำงานตั้งแต่เฉพาะกิจมาเลย ตั้งแต่เฉพาะกิจเลยเนาะ พี่ใจดูคิดแล้วถ้าว่าพี่ใจวางตัวที่เป็นพิเศษทีไรมันจะขึ้นแบบเฉพาะกิจพี่เลยใจเลยเอาขึ้นไปเห็นไหม6กับ2ค่ะเพื่อนๆ ก็มา4 6นะคะเพื่อนจ๋าก็ดูในตัวเด่นของเรานะเห็นไหมอยู่ในเด่นของเรา พี่ใจบอกเขาชอบขึ้นเขาชอบไปรอบเฉพาะกิจ ถ้าเกิดว่ารอบเฉพาะกิจเข้ามานะเขาจะพวกเนี้ยจะตามมาทีหลังเลย นะคะ ก็5 4 6ก็ออก4 6เนาะ4 6ก็ตัวติ๊กด้วยนะเนี่ย เห็นไหมจบพี่ใจบอกให้เอาเทียบกันได้นะคะเพื่อนระหว่างถ้ามีตัวเด่นแล้วก็ให้เทียบเฉพาะกิจ ได้เลยค่ะใน3นอยเนาะ แล้วก็จะมี8 7อีกนะเพื่อนๆเรามีเด่น8ด้วยนะ เห็นไหม8 7ก็เข้าตรงๆนะเพื่อนๆจ้า แล้วก็ รอบพิเศษพี่ใจก็ให้6กับ7เนาะ6กับ7ในตัวเด่น ไม่มี นะคะ มี0 2 0นะคะอันนี้ไม่เข้ารอบนี้ไม่เข้านะคะเพื่อนๆจะหลุดไปนะคะ เนาะเพราะว่าโผล่มาจากไหนไม่รู้นะ2 2 2เท่านั้นเลย โอเคค่ะแล้วก็ไปรอบปกติเลยรอบปกติก็5 4 8 2 7นะคะเพื่อนๆเรามีไหมตัวเด่น ตัวเด่นพี่ใจวางให้8ปกติเนาะ ก็8ปกติ วางก็วางรอบถูกเหมือนกันนะเพื่อนๆใส่ในปกตินะ เราต้องมาดูตัวกลับเนาะเนี่ยตัวเจาะด้วยนะคะ8448 8448เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้วงให้ดูเลยเนาะ นะคะ หมายถึงว่าให้ดูตัวเด่นใน3นอยด้วยนะคะเพื่อนใช้รวมกันได้พี่ใจบอกอยู่แต่ว่าพี่ใจจะแยก คัดตัวเด่นแล้วก็ให้มาเทียบกับตัวเจาะแต่ละรอบให้นะคะ แล้วก็ข้างล่าง27ค่ะเพื่อน ดึกดื่นแล้วยังเสียงรถอยู่นะบ้านติดถนนนะคะเพื่อนจ้ะ27เราดูที่มีเด่น7นะคะเพื่อนเราดูเด่น7แล้วพี่ใจก็วางรอบปกติเหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนจ๋าปกติก็ถ้าวางถูกรอบเนาะก็ตัวติ๊กให้ด้วยตัวเจาะเนี่ย7227ตัวกลับเนาะ ถ้าเกิดบอกว่าไปกลับอ่ะเพื่อนจ๋า ต่อไปรอบ VIP ค่ะเพื่อนๆรอบ VIP พี่ใจก็วางให้6กับ2แล้วก็6กับ6กับ9พี่ใจชอบพูดประจำนะชอบเป็นตัวเดียวกัน อย่างลาว พัฒนาวันนี้นะพี่ใจก็มี ให้7กับ6แล้วพี่ใจก็บอกว่าพี่ใจเขียนแบบนี้ด้วยว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะ มันก็มา94เห็นไหม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครจับถูกก็ได้ทั้ง2ตัวเลยนะคะตัวเด่น อ้าวมาพูดฮานอยไปนู่นแล้วโอเคขอโทษค่ะ VIP นะคะออก885นะคะข้างล่าง98ทีนี้เราก็ต้องมาดูตัวเด่น8เนาะ ตัวเด่น8อ้าวพี่ใจวางให้ VIP ด้วยเพื่อนๆวางที่ VIP ด้วยนะเพื่อนๆดูนะคะเพื่อนๆพี่ใจบอกให้ดูที่รอบด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีนะคะไปดูด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็85 85ก็อยู่ในตัวเจาะแต่ไม่ใช่ตัวอยู่ในตัวรูดเนาะแต่ไม่ใช่ตัวติ๊กให้นะคะเพื่อน อ่ะขอโทษติดขากล้องขออภัย85ทีนี้ข้างล่าง8 98แต่ว่าเราไม่มี9เราก็ต้องดูตัว8ตัวเด่นเนาะ ก็อยู่ใน8 9นะคะ98ตัวกลับ เนาะ85 85 89ก็อยู่ในตัวกลับของ เด่นที่ให้ตัวเด่นด้วยนะคะเพื่อนสรุปก็คือวันนี้มีเข้า หมดเลย6 6ก็เด่นไปอยู่ที่ เฉพาะกิจ8ก็เข้าทั้งปกติและ VIP นะคะ7ก็อยู่ที่ปกตินะคะเพื่อนก็เท่ากับตัวเด่น3ตัวเข้าหมดเลยนะคะเพื่อนจ๋า โอเค ก็ไปต่อของ วันที่14เลยค่ะเพื่อนจ๋าขอโทษขออภัย วันที่14นะไปอย่างเร็วเลยนะคะเพื่อนเพราะว่า รู้สึกเครื่องพี่ใจจะโหลด นานไม่ได้ วันที่14นะคะ3นอยเจาะเด่นพิเศษปกติ VIP เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ให้เด่น408นะคะเพื่อน มันมีอีก แต่ว่ามันเยอะไปพี่ใจก็เอามาวางให้ตรงนี้เพราะว่าพี่ใจคิดอีกสูตรหนึ่งมันออกมาแบบนี้คือมันมี1มี5โดยเด่นในสูตรที่พี่ใจคิดเนาะ โอเคค่ะเด่น4ก็รูดนะ40ถึง49เด่น0ก็รูด00ถึง09นะคะ8ก็80ถึง89ถ้า FC เก่าก็จะรู้นะก็น่าจะเข้าใจที่บางทีพี่ใจก็จะวางไม่เหมือนคนอื่นเนาะพี่ใจก็จะแยกรอบออกมานะคะเฉพาะกิจ1กับ5นะคะพิเศษ5กับ8นะคะปกติ8กับ0นะคะแล้วก็ VIP 6กับ2บางทีอ่ะไม่มีในนี้นะคะก็เหมือนที่ผ่านมามันจะเป็นตัวเด่นของเฉพาะรอบนะคะเพื่อนจ๋า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันทุกวันนะคะเพื่อนแต่ต้องเล่นให้มีสตินะคะ ถ้าได้แล้วรอบหนึ่งก็ควรจะหยุดนะคะไม่ต้องไปต่อบางทีอะ เราไปต่อทุกรอบมันก็คือหมดมันไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกรอบเนาะฝากไว้นะคะเพื่อนจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ